สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลก สาขาบางกระทุ่ม ได้รับคัดเลือกให้นำเสนอผลงาน ตามโครงการคัดเลือกสำนักงานที่ดินบริหารจัดการดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อให้การพัฒนาปรับปรุงการให้บริการด้วยความรวดเร็ว โปร่งใส สะดวก ถูกต้อง สุจริต และเป็นธรรม เป็นการยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติงานและบริการให้มีคุณภาพและเป็นที่พึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการ ในโอกาสนี้ สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลก สาขาบางกระทุ่ม ขอนำเสนอการพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานและบริการดังนี้ 1. การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการให้บริการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ Action Plan เพื่อการบริหารจัดการงานในสำนักงานที่ดิน เช่น การพัฒนาแก้ไขปัญหาด้านระบบงานบริการจำนวน 5 โครงการ การพัฒนาด้านบุคลากรจำนวน 2 โครงการ การพัฒนาแก้ไขปัญหาด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกจำนวน 4 โครงการ การพัฒนาแก้ไขปัญหาด้านอื่นๆจำนวน 1 โครงการ โดยแต่ละโครงการจะมีการติดตามผลการดำเนินการ สรุปผลการดำเนินการและรายงานผู้อนุมัติแผนปฏิบัติการ เพื่อทราบหรือสั่งการเป็นประจำทุกเดือน 2. การป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ มีการจัดทำโครงการปลูกจิตสำนึกต่อต้านการทุจริต และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมบุคลากร ให้บุคลากรเข้าร่วมโครงการมีส่วนร่วมและแนวทางที่เหมาะสม ในการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในสำนักงานที่ดิน ให้บุคลากรเข้าร่วมรับฟังการบรรยายตามโครงการส่งเสริมธรรมาภิบาลและต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบ ร่วมลงชื่อประกาศเจตจำนงสุจริตในการบริหารงานของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก โดยมีวัตถุประสงค์แต่ละโครงการเพื่อเสริมสร้างให้บุคลากรในสำนักงานที่ดินได้รับการพัฒนาและยกระดับจิตใจให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ตระหนักถึงความเป็นข้าราชการที่ดี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ซื่อสัตย์ สุจริต 3. การจัดระบบตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดิน และการควบคุมคุณภาพของงานบริการ เช่น มีการจัดทำโครงการตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลที่ดิน มีการจัดทำโครงการสุ่มตรวจจัดเก็บสารบบและการนำเข้าข้อมูลในระบบ มีการจัดทำโครงการตรวจสอบโฉนดที่ดินที่จัดเก็บภาพลักษณ์ไว้ในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของกรมที่ดิน มีการจัดทำโครงการปรับปรุงห้องสารบบที่ดิน มีการจัดทำโครงการทำลายเอกสารเกี่ยวกับที่ดินในสารบบที่ดิน มีการจัดทำโครงการปฏิบัติงานโดยไม่หยุดพักเที่ยงด้วยจิตบริการ โดยแต่ละโครงการจะมีการติดตามผลและการดำเนินการ สรุปผลการดำเนินการ และรายงานผู้อนุมัติโครงการ เพื่อทราบหรือสั่งการเป็นประจำทุกเดือน 4. การเร่งรัดงานบริการประชาชน เช่น มีการจัดทำโครงการบริหารจัดการงานค้างในฝ่ายทะเบียน มีการจัดทำโครงการติดตามเร่งรัดงานค้างในฝ่ายทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ มีการจัดทำโครงการเร่งรัดสะสางงานค้างในมือช่าง 5. การสนับสนุนงานนโยบายของกรมที่ดิน เช่น มีการประชาสัมพันธ์สนับสนุนให้ประชาชนใช้ Smart Land Application EQ Land Land Map ตรวจสอบราคาประเมิน คำนวณภาษีอากร ร้องเรียน ร้องทุกข์ เป็นต้น โดยประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง Line Facebook ของสำนักงานที่ดิน ประชาสัมพันธ์นอกสถานที่ เช่น ออกหน่วยอำเภอเคลื่อนที่ เป็นต้น เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการติดต่อขอรับบริการ มีการจัดทำโครงการบริหารจัดการงานรังวัดให้มีผลสัมฤทธิ์ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ซึ่งได้รับรางวัลระดับดีเลิศ มีการจัดทำโครงการคัดเลือกห้องสารบบที่ดินดีเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ซึ่งได้รับรางวัลห้องสารบบสำนักงานที่ดินดีเด่น มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และจัดให้มีเจ้าหน้าที่คัดกรองผู้ขอรับบริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลก สาขาบางกระทุ่ม เต็มใจให้บริการด้วยความรวดเร็ว โปร่งใส สะดวก ถูกต้อง สุจริต เป็นธรรม เพื่อประโยชน์ของประชาชนและของทางราชการเป็นสำคัญ สวัสดีครับ
การป้องกันโควิดที่ยอดเยี่ยมนะครับครับผมถูกต้องตามที่กำหนดไว้เลย
งานที่ดินเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยจ้ะดีมากดีมากพูดเพราะพูดดี
ถามอะไรคือเขาตอบให้ความรู้เราได้ดีมากเลยค่ะ จากที่เราไม่รู้เราก็รู้จากเขาแนะนำได้ดีมาก